วันนี้ได้เวลาที่เราจะมาเริ่มปรับแฟนเพจของเราให้มันดึงดูดกันแล้วล่ะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆคนกลับเข้าสู่คอร์สเพจเราจะโตไปด้วยกันนะครับ ผมดีใจมากๆเลยที่ทุกๆคนได้เรียนรู้กันมาจนถึงบทนี้แล้วเราก็ยังอยู่ด้วยกันนะครับ ในบทเรียนนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เรื่องการปรับแฟนเพจให้มันดูน่าดึงดูดให้คนอยากจะเข้ามาดูเนี่ยทั้งหมดเลยบทเรียนนี้เลย ก็คือให้ทุกคนคิดว่าแฟนเพจของเราเนี่ยมันเปรียบเสมือนร้านร้านหนึ่งที่อยู่ในห้างใหญ่ที่มีชื่อว่า Facebook แล้วกัน แล้วร้านของเราแฟนเพจของเรามันคือร้านร้านนึงที่ตั้งเอาไว้อะถ้าร้านนั้นอ่ะมันไม่สวยแล้วก็ไม่มีอะไรที่น่าดึงดูดมากพอคนเขาก็จะไม่เข้าใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เราจะลองมาปรับกันนะว่าจะทำยังไงให้มันดึงดูดแล้วก็ดูดีมีสไตล์ตามเอกลักษณ์แบบที่เป็นตัวเองแบบที่เป็นตัวของตัวคุณเองนะครับโดยที่หน่วยแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนเรื่องการตั้งชื่อแฟนเพจก่อนเลยชื่อแฟนเพจนั้นสำคัญชะไหน ชื่อแฟนเพจนั้นครับวิธีการตั้งเนี่ย ผมมี key อยู่ง่ายๆนะเวลาจะตั้งแฟนเพจเนี่ยก็คือตั้งทำให้คนเขาจดจำเราได้เป็นสิ่งที่ทำให้คนจดจำเราได้แต่ว่ามันจะมี keyword เพิ่มเติมนะแต่อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมยกมาให้ดูเมื่อก่อนเนี่ยเพจที่ผมตั้งขึ้นมาเพื่อสอนทำคอนเทนต์สอนตัดต่อวิดีโอจากคนที่มาเข้ามาถามผมมากๆเนี่ยผมตั้งชื่อมันแบบสิ้นคิดมากเลยนะเหมือนตอนนั้นนะผมได้แรงบันดาลใจมาจากหนังสือเล่มนึงนะผมจำไม่ได้แล้วหนังสือมันชื่ออะไรแต่มันจะชื่อในทำนองนี้ผมตั้งชื่อว่าไม่ยากถ้าอยากตัดต่อภาพและวิดีโอผมไปเจอหนังสือไม่ยากอะไรสักอย่างนั่นแหละผมก็เลยมาประยุกต์แล้วทำแบบนี้ แต่ประเด็นคือมันเกิดปัญหาครับกับชื่อนี้ผมก็เลยเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นชื่อพ่อมดคอนเทนต์ทุกคนพอเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นไหมครับ น่าจะพอเห็นนะอันแรกเลยชื่อแรกที่ผมตั้งไว้ไม่ยากถ้าอยากจะต่อภาพและวิดีโอมันยาวเกินไปมันยาวมากเลยสำหรับชื่อเนี่ย หลายๆคนมักจะจำชื่อแฟนเพจนี้ไม่ได้เขาไม่สามารถจำชื่อแฟนเพจนี้ของผมได้เลยแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันตกลงมันยังไงกันแน่หลายๆคนเวลามา search เนี่ยหาไม่เจอหลายๆคนก็ต้องถามหลายรอบว่ามันชื่ออะไรกันแน่วิธีง่ายสุดก็คือส่งลิงก์ไปให้เขาแต่ว่า มันก็ ผิดหลักไปหน่อยนะเพราะเราต้องการทำให้คนเขาจดจำชื่อแฟนเพจของเราได้แตกต่างจากอีกชื่อแฟนเพจนึงก็คือติ๊งเดียวก็เปลี่ยนได้อันนั้นมันคล้องจองแล้วมันทำให้คนสามารถจดจำได้ง่าย ทีนี้ผมก็เลยมาเปลี่ยนชื่อแฟนเพจนะครับเป็นพ่อมดคอนเทนต์ อันเนี้ย มันดูมีอะไรมันดูมีกิมมิคมันดูมีลูกเล่นมีคำว่าพ่อมดมีคำว่าคอนเทนต์ถ้าใครอยู่ในสายสร้างสื่อสร้างเพจสร้างอะไรพวกนี้จะรู้เลยว่าคำว่าคอนเทนต์เนี่ยมันคือเนื้อหาที่อยู่ในเพจของเราเพราะฉะนั้นพ่อมดคอนเทนต์มันก็ดูแบบเอ้ยดูเป็นพ่อมดดูเสกอะไรดูสนุกดู ดูมีอะไรกับชื่อนี้อ่ะเพราะฉะนั้นผมเลยเอามารวมกันมันก็เลยจำได้ง่ายขึ้นเห็นไหมครับมันสั้นๆแล้วก็ได้ใจความแถมมีความหมายที่ดูลึกล้ำดูลึกซึ้งอยู่ในชื่อของมันเองด้วยผมก็เลยเลือกใช้ชื่อนี้ครับแล้วผมยกตัวอย่างทั้ง2อันนี้ให้ทุกๆคนดูทำไมผมอยากจะเปรียบเทียบว่าเอ้ยจริงๆแล้วชื่อที่ดีกับชื่อที่ไม่ดีเนี่ยมันมีผลต่อการจดจำมากแค่ไหนนะครับโดยเฉพาะถ้าคุณทำสาย influencer นะผมแนะนำเลยว่าชื่อเนี่ยสำคัญมากๆเลยทีนี้ชื่อเนี่ยผมมี keyword หนึ่งที่จะให้ทุกคนได้จดจำเอาไว้นะการที่คนเขามาดูแฟนเพจเราครับบางทีเขาอาจจะยังไม่ได้กดเข้ามาดูแฟนเพจเราเขาอาจจะเห็นแค่ชื่อเพจเราแล้วก็ตัวเนื้อหาคอนเทนต์นะครับชื่อแฟนเพจครับจะต้องทำให้คนรู้เลยว่าเพจนี้เกี่ยวกับอะไรแล้วมันจะสอดคล้องกับเนื้อหาที่มันถูกแชร์ไปอยู่แล้วสมมติว่าแชร์เรื่องการออกกำลังกายอย่างเงี้ยแต่ชื่อเพจไม่สื่อถึงการออกกำลังกายอะไรเลยคนก็อาจจะงงว่าเอ๊ะมันคืออะไรแต่ถ้าชื่อเพจกับเนื้อหาที่ถูกแชร์ไปมันสอดคล้องกันนะครับคนเขาก็จะเพจนี้มันน่าจะเกี่ยวข้องกับการออกกำลังกายนะก็กดเข้ามาดูแล้วก็จะเห็นเนื้อหาอื่นๆในเพจของคุณแล้วมันก็มีแนวโน้มที่เขาจะกดติดตามเพจของคุณได้ง่ายมากกว่าหรือว่าบางทีนะครับเขากำลังดูวิดีโออยู่แล้วเห็นชื่อเพจของคุณมันจะมีปุ่มติดตามอยู่ข้างล่างใช่ไหมแล้วถ้าเห็นชื่อเพจคุณกับเนื้อหามันค่อนข้างใกล้เคียงกันมันสอดคล้องกันมันก็มีแนวโน้มว่าเขาจะกดติดตามได้มากกว่าเนื้อหาชื่อเพจที่มันไม่สอดคล้องกับเนื้อหาครับโอเคไหมนั่นคือ2หัวข้อใหญ่นะครับทำให้คนจดจำได้กับทำให้คนรู้ว่าเพจนั้นเกี่ยวข้องกับอะไรจากชื่อแฟนเพจของเราอันนี้จำไว้นะครับ2ข้อนี้และผมก็ยังมีอีก8 checklist นะครับให้ทุกๆคนได้ลองเอาไปใช้กันเพราะบางคนอาจจะก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะมันจะมีหลักการอะไรแบบพอไกด์หรือว่าพอแนะนำได้ไหมว่า มันจะต้องทำยังไงโอเคเดี๋ยวลองไปดูกันทีละข้อเลยนะครับ มันมีทั้งหมด8ข้อนะครับในสไลด์หน้านี้จะมีอยู่4ข้ออันที่1ครับเวลาคุณจะตั้งชื่อแฟนเพจเนี่ยพยายามตั้งให้มันจดจำได้ง่ายๆเรียกง่ายอ่านง่ายเข้าไว้นะครับเพราะว่าบางทีชื่อแฟนเพจอ่านยากแบบที่ผมยกตัวอย่างไปเมื่อกี้เนี่ยอ่านยากเรียกยากจำยากเขาจะจำไม่ได้แต่ว่าถ้าเขาอ่านง่ายเรียกง่ายแล้วเขาจะจดจำได้เร็วครับมันแบบมันง่ายมันง่ายมันก็สามารถจดจำได้เร็วมันก็สามารถจดจำได้เร็วมันสามารถเข้าไปอยู่ในสมองของเขาได้ไว และอันที่2ครับไม่แนะนำให้ตั้งชื่อแฟนเพจยาวๆเท่าไหร่นะครับแนะนำให้แบบอย่าให้เกิน5คำแต่ว่าอันนี้ในกรณีของ influencer นะแต่ในกรณีของเซลล์อ่ะผมอยากจะให้ถ้าคุณมีชื่อแบรนด์ของคุณอันนี้ก็ใส่ชื่อแบรนด์ของคุณไปได้เลยนะแบบชื่อแบรนด์สินค้าของคุณเนี่ยอันนี้ก็ใส่ไปได้เลยแต่ว่าถ้าใครนะครับไม่ได้ทำเป็นแบรนด์สินค้าของตัวเองแล้วเป็นสินค้าบางอย่างคุณอาจจะเอาชื่อสินค้าเอามาใส่เลยก็ได้อย่างเช่นขายกระเป๋าโน้ตบุ๊กราคาย่อมเยาอย่างเงี้ยอาจจะตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับพอคนเห็นปุ๊บรู้ปั๊บว่าเพจนี้เกี่ยวข้องกับอะไรก็อาจจะตั้งง่ายๆแบบนี้ไปเลยก็ได้โอเคไหมแต่ว่ามันก็จะไม่สร้างความจดจำอะไรได้มากเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ต้องขอเตือนเอาไว้ก่อนหรือว่าถ้าใครมีแบรนด์ก็ ตั้งเป็นชื่อแบรนด์ของคุณไปได้เลย แบรนด์จะทำให้คนจดจำชื่อแบรนด์ได้มากกว่า และอันที่2นะครับอันที่2ไปแล้วคืออย่ายาวเกินไปนะครับ ข้อที่3ก็คือ คุณจะสามารถใช้ชื่อไทยชื่ออังกฤษผสมหรือผสมกันก็ได้ อันนี้แล้วแต่คุณเลยแต่ขออย่างเดียวคือเขาเห็นปุ๊บเขารู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไร ยกเว้นในกรณีที่เป็นชื่อแบรนด์นะครับ อันนี้จะเป็นข้อยกเว้นนะครับ เพราะว่า มันเป็นแบรนด์สินค้าของคุณ หรือว่าชื่ออาจจะเป็นชื่อคนก็ได้ อันเนี้ยเขาอาจจะไม่รู้ในทันทีว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไร เขาอาจจะต้องเข้าไปศึกษาหรือว่าคุณอาจจะต้องใช้ตัวคอนเทนต์เพื่อดึงเขาแบบอย่างมหาศาลมากๆเลย เพื่อทำให้เขาอยากรู้จักคุณมากขึ้นทำให้เขาคลิกเข้าไปดูในแฟนเพจของคุณมากขึ้นนะครับ ถ้าเป็นชื่อแบรนด์ก็ต้องทำให้เขาสนใจในสินค้าถึงจะอยากกดเข้าไปดูในแฟนเพจ แต่ถ้าเป็นสาย influencer ที่เป็นชื่อคน ก็ต้องทำให้เขาอยากรู้ว่าคนคนนี้เป็นใครถึงจะอยากคลิกเข้าไปดู แต่ว่า ข้อดีของมันคือเมื่อ เขาจดจำได้แล้ว เขาจะสามารถจดจำชื่อของคุณไปได้ด้วยเลย หรือเขาจะสามารถจดจำชื่อแบรนด์ของคุณไปได้ด้วยเลย อันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะ แต่ถ้าใครนะครับ อย่างผมเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้ชื่อตัวเองเป็นชื่อแฟนเพจนะครับ ผมจะใช้ชื่อที่มันสื่อความหมายไปเลยว่าเพจของเรามันเกี่ยวข้องกับอะไร ก็จะทำให้คนแบบรู้ได้ทันทีว่าเพจเกี่ยวกับอะไรทำให้เขาสามารถกดเข้ามาติดตามได้ง่ายมากขึ้น แต่ข้อเสียคือเขาจะจำชื่อผม ได้ยากมาก อันนี้ก็จะเป็นข้อเสียไป มันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ และข้อที่4นะครับ คืออย่ามาเป็นประโยคครับ อย่างเช่น you make me smile อย่างเงี้ย มันอาจจะดูยาวเกินไป แต่ว่าถ้าใคร อันนี้ก็ไม่ได้ห้ามเด็ดขาดนะครับ ว่าอย่าใช้ คือถ้าคุณมีประโยคเด็ดๆ คุณก็สามารถใช้ได้นะ แต่ผมทีเนี้ยผมอยากจะให้มันเป็นคำสั้นๆ แล้วได้ใจความไง อย่างเช่นแบบ make you smile ก็เปลี่ยนเป็น your smile รอยยิ้มของคุณอย่างเงี้ยก็ได้ อันนี้ก็อยู่ที่คุณจะครีเอทีฟ แต่ถามว่ามันผิดมากไหมที่จะใช้แบบเป็นประโยคเต็มๆ อันนี้ก็ไม่ผิดมากนะ ถ้าประโยคนั้นน่ะมันเป็นประโยคที่แบบเห็นปุ๊บจำได้ปั๊บ อันนี้ก็น่าใช้นะครับ อันนี้อยู่ที่ความครีเอทีฟของคุณด้วยนะครับ แล้วก็ข้อที่5ถึงข้อที่8นะ ข้อที่5คือถ้าเราคิดจะใส่ชื่อตัวเราเองลงไป ควรจะเล่นคำด้วยก็ดีนะ อย่างเช่นเพจของคุณก๊อฟมาเยือนอย่างที่เขาเป็นสอนเรื่องการถ่ายรูปถ่ายภาพใช่ไหม ชื่อของเขาคือก๊อฟ แล้วเขาเล่นคำว่ามาเยือน คือเขาไปเยือนที่ไหน เขาจะถ่ายภาพที่นั่นน่ะ มันก็จะดูเป็นแบรนด์เป็นอะไรของเขาไปอ่ะ หรือว่าอย่างเช่นเพจ PS 7วิอย่างเงี้ย ชื่อเขาคือ PS 7วิ มัน7อะไรคือ7วิ คนก็สงสัยว่าอะไรคือ7วิ แล้วแถมมันคล้องจองด้วย คนก็สามารถจดจำได้ง่ายมากกว่า อันนี้จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีกฎตายตัวอะไรมากนักหรอกครับ อันนี้ผมก็แค่ list มาเป็น8 checklist เพื่อให้คุณเอาไปต่อยอดได้ง่ายมากขึ้นก็เท่านั้นเอง ส่วนข้อที่6นะ ก็คือไม่ต้องใส่ชื่อเราก็ได้ แต่ว่าไอ้สิ่งที่เราตั้งขึ้นมา มันจะกลายเป็นนามสกุลของเราไป อย่างเช่น ของคุณอูสปินนายอย่างเงี้ย ชื่อช่องเขาคือสปินนาย แต่คนทำชื่ออูก็จะเป็นอูสปินนาย อย่างเช่น หรือว่าพี่ปลื้ม วีอาโซ ใช่ไหมช่องเขาคือ VRZO คนทำคือปลื้มปลื้ม VRZO หรือว่าจะเป็นชื่อช่องของผมเองอย่างเช่นโจติ้งเดียวก็เปลี่ยนได้อย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นนามสกุลของเราไปอะครับ หรือว่าเอาเพจขอบสนามคนทำชื่อเบลก็จะเป็นพี่เบลขอบสนามอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็นนามสกุลของเราไปเหมือนแบบ AF The Star อะไรอย่างเงี้ยโดม The Star แก้ม The Star มันก็จะเป็นคล้ายๆอย่างเงี้ยจะกลายเป็นนามสกุลของเราไปโอเคไหมครับ แล้วก็ข้อที่7นะถ้าเป็นไปได้ให้ใส่ keyword ที่เกี่ยวข้องกับเพจลงไปด้วยอันนี้ก็จะช่วยเหมือนเดิมทำให้รู้ว่าเพจนั้นมันเกี่ยวข้องกับอะไรเมื่อเขาเห็นชื่อเพจในทันทีก็จะช่วยได้ถ้าเราใส่ keyword ตัวเนี้ยลงไปในเพจด้วยอย่างเช่นผมก็ใส่คำว่าthink think ก็แปลว่าความคิดลงไปเพื่อทำให้สื่อว่าเพจนี้จะน่าจะเกี่ยวข้องกับอะไรที่มันเป็นความคิดเป็นแนวคิดอะไรประมาณนั้นเห็นไหมครับก็จะมีความเชื่อมโยงกันอยู่และข้อสุดท้ายครับข้อที่8นะครับก็คือการชื่อแฟนเพจเนี่ยสุดท้ายแล้วไม่ว่าคุณจะใช้ชื่อแฟนเพจอะไรก็ตามท้ายที่สุดเลยมันจะกลายเป็นชื่อแบรนด์ของตัวคุณเองไปนะเพราะฉะนั้น พยายามลองคิดดีๆเพราะว่าเมื่อเรามาเปลี่ยนในตอนสุดท้ายแล้วคนอาจจะติดชื่อแบรนด์เก่าของเราไปแล้วก็ได้แล้วพอเรามาเปลี่ยนอ่ะเขาก็จะยังจำแบรนด์เก่าอยู่ถึงแม้จะมีชื่อใหม่แต่เขาก็ยังติดเรียกอันเก่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับในการที่จะทำให้คนอ่ะหันกลับมาจดจำแล้วก็เรียกเราในชื่อแบรนด์ใหม่ที่เราเปลี่ยนเอาไว้เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้คิดให้มันดีๆให้รอบคอบแต่ว่าก็ไม่ได้มีกฎตายตัวนะว่าเราจะไม่สามารถเปลี่ยนมันได้ในอนาคตคือคุณสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ตลอดแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นข้อที่คุณควรจะรู้ไว้ถ้าคุณเปลี่ยนในอนาคต คนก็จะสับสนแล้วก็จะอาจจะยังติดในชื่อเก่าของคุณอยู่ก็เป็นได้อาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักนิดหน่อยเพื่อที่ทำให้เขาหันกลับมาเรียกคุณแล้วก็จดจำคุณได้ในชื่อใหม่แบรนด์ใหม่ของคุณ นั่นแหละครับก็คือการตั้งชื่อแฟนเพจนะครับชื่อแฟนเพจนั้นสำคัญขนาดไหนก็น่าจะพอรู้แล้วนะครับว่ามันสำคัญขนาดไหนเพราะว่ามันคือหน้าต่างบานแรกนะครับที่ทำให้คนเขาเข้ามารู้จักคุณนั่นเองครับแต่ว่าก็ไม่ได้สำคัญที่สุดนะตัวที่สำคัญที่สุดก็คือเนื้อหาของคุณนั่นเองโอเคไหมครับและก่อนที่เราจะจากกันไปนะผมมีอะไรเล็กๆน้อยๆมาฝากกันนั่นก็คือการบ้านทุกคนเตรียมใจไว้ได้เลยนะครับว่าในบทเรียนที่2คุณจะต้องเจอการบ้านในเกือบทุกๆบทเรียนแน่นอนนะครับเตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้ได้เลย อ่ะสำหรับวันนี้ครับการบ้านของเราก็คือให้ทุกๆคนนะครับไป list ชื่อแฟนเพจที่ตัวเองอยากจะตั้งมาเนี่ยสัก10ชื่อนะครับแล้วตัดให้มันเหลือแค่5ชื่อหลังจากนั้นนะครับจาก5ชื่อให้เลือกมาแค่1ชื่อนะครับแล้วลองมาโพสต์ดูให้เพื่อนๆของคุณได้ลองดูซิว่าชื่อที่คุณตั้งเนี่ยเอ้ยมันน่าสนใจแล้วมัน work แค่ไหนโอเคไหมครับแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปช่วยดูด้วยแล้วกันนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในบทเรียนหน้านะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ